Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ท่านครับ ถ้าท่านยึดมั่นถือมั่นที่พระองค์ทรงใช้ยุติตามที่พระองค์ทรงห้าม ในคำว่ารอห์มานท่านได้รับความเมตตาแล้ว ท่านยังได้เพิ่ม ท่านครับ ถ้าท่านยึดมั่นถือมั่นที่พระองค์ทรงใช้ยุติตามที่พระองค์ทรงห้าม ในคำว่ารอห์มานท่านได้รับความเมตตาแล้ว ท่านยังได้เพิ่มในคำว่ารอฮีม ถ้าหากว่าท่านฝ่าฝืนดื้อดึง ท่านได้แหละได้ในคำว่า รอห์มาน แต่รอฮีมได้ไหม ไม่ได้ แล้วก็รอห์มานใครได้ล่ะเดรัจฉานได้ใส่เดือนได้หามูได้หามาได้ เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที ได้รับความเมตตาแค่ แค่หมาได้อย่างนั้นเหรอครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น การเรียนรู้ของเราเพื่อปรับชีวิตของเราให้ ให้มันหลุดจากสภาพ สภาพยาฮิลียะห์ ยาฮิลียะห์ไม่ได้แปลว่าโง่นะครับ ตัวเดิมๆศัพท์แปลว่าโง่ แต่ยาฮิลียะห์โดยทั่วไปในเรื่องของศาสนาแปลว่าพวกไม่ยึดมั่นศาสนา เห็นไหม คนในยุคของท่านนบีทำการค้าเดินระหว่างเมือง นะครับ ยิดดะห์ มะดีนะห์มักกะห์ แล้วสินค้าของเขาไปขายที่เมืองชามนั่น นะครับเห็นไหม เดินทางสี่เดือนครับ เขาโง่เหรอเขาไม่ได้โง่ แต่สมัยนั้นถูกเรียกว่ายาฮิลียะห์เพราะอะไรเพราะเขาไม่เอาศาสนาที่อัลลอฮ์กำหนด เช่นเดียวกันละครับในยุคของเราก็เหมือนกัน เขาแปลกุรอานให้ฟังหูจะแตก ถ้าเราไม่เอาเราก็ยาฮิลียะห์แหละครับ บางคนก็แปลกนะครับให้แปลแปลไม่ได้แปลให้ฟังไม่เอา มันมีคำพูดของคนที่เกาะยาวอะครับ เขาบอกว่าแปลก็ไม่ได้แปลให้ฟังก็ไม่เอา เขาถามว่ามึงเป็นควายหรือ ภาษาของคนเกาะยาวครับไม่ใช่ภาษาผม เขาพูดแบบนั้น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อทำความเข้าใจเรียนรู้จะได้เอาไปใช้ในชีวิตของเรานะครับนั่นคือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของพระองค์อัลลอฮ์พระผู้ทรงกรุณาต่อสัตว์โลกทั้งผอง และทรงเมตตาต่อมวลมุมินหรือคนที่กลับเนื้อกลับตัวด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ จากอายะกุรอานนะครับตะบารักัลลซีตะบารักัลลซีบิยะดิฮิลมุลกวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีร ขอความจำเริญจงมีแด่พระผู้ที่ อัลมุล บิยะดิ พระผู้ที่อำนาจทั้งมวลตะบารักัลลซี อัลมุล บิยะดิ ขอความกรุณาขอความจำเริญจงมีแด่พระผู้ที่อำนาจทั้งมวลอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ วะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรและพระองค์คือพระผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอัลมุลอำนาจทั้งมวลอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์จะทรงสรรสร้าง ให้เกิดฟากฟ้าให้เกิดจักรวาลดวงดาวสรรพสิ่งทั้งมวลบรรยากาศ ให้มีเมฆให้มีฝนทุกสิ่งทุกอย่าง อัลมุลอยู่ในอำนาจของพระองค์ พระองค์ทรงให้ พระองค์ทรงเอาคืน พระองค์ทรงชำระบัญชีพระองค์ทรงตอบแทนคนดี ลงโทษคนชั่ว อำนาจของพระองค์ทั้งหมดอัลมุล ไม่มีใครขัดขวางได้ในการดำเนินการของพระองค์ ไม่เหมือนบนหน้าดุนยา นะครับถ้ามันมีปัญหาหน่อยก็วิ่งหาเส้น เห็นไหม หาพวกช่วยที นะครับมันไม่ใช่แบบนั้นวันนั้นไม่มีครับ มาลาอิกะห์ทำตามคำสั่งอัลลอฮ์ใช้อะไรทำตามนั้น อัลลอฮ์ใช้ให้ตอบแทนสวรรค์มาลาอิกะห์ก็ตอบแทน สวรรค์ให้อัลลอฮ์ใช้ให้มาลาอิกะห์ลงโทษมาลาอิกะห์ก็เอาไปเผาเอาไปลงโทษไม่ว่ามันจะเป็นใครทั้งสิ้น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสภาพที่อัลมุลอำนาจทั้งมวล เป็นของพระองค์แต่เพียงองค์เดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอ่านกันบ่อยๆนะครับ กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด พระองค์ทรงเอกะทรงเอกภาพไม่มีใครที่จะมาแจมมาแซมในเรื่องอำนาจของพระองค์เป็นอันขาด วะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรพระองค์ทรงเดชานุภาพในการกำหนด ให้สิ่งนั้นๆมันเป็นไป ท่านเคยเห็น ดาววิ่งชนกันไหม หรือดวงจันทร์วิ่งชนโลกมีไหม วันไหนดวงอาทิตย์เผลอเข้ามาใกล้หน่อยโลกไหม้มีไหม ไม่ครับ มันเป็นไปตามที่พระองค์ทรงกำหนด นะครับนั่นคืออะไรนั่นคือกัดดะรตักดีโร เป็นไปตามที่พระองค์ได้ทรงกำหนดมัน มันไม่มีฝ่าฝืน เดรัจฉานมันก็ทำตาม มันมีมนุษย์นี่แหละครับที่อัลลอฮ์ให้สติปัญญากับมัน และมันด้านต่อพระองค์ ทั้งหมดพระองค์ทรงสร้าง ถามมนุษย์สิมันสร้างอะไรได้ขนหน้าแข้งสักเส้นหนึ่งมันสร้างได้ไหม ขนหน้าแข้งร่วงมันบอกว่าอย่าร่วงมันสั่งได้ไหม มันทำอะไรไม่ได้ ทั้งหมดมันเอาของอัลลอฮ์ทั้งนั้นแหละเอามาประกอบเป็นรถเป็นจรวดเป็นอะไรต่ออะไรของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น นั่นแหละครับที่บอกว่ากอดดารุลลอฮุตักดีโร นะ เราก็มาดูว่า อำนาจทั้งมวลเป็นของพระองค์นะครับในอาลอิมรอนครับ อายะที่ ยี่สิบหกนะครับ อัลลอฮ์ได้บอกว่า <coughs> บอกกุล กุลิลลาฮุกุลิลลาฮุมมะ มาลิกัลมาลิกุลมุลมาลิกัลมุล ตุตินมุลกะมันตะชาวะตันซิอุลมุลกะมิมมันตะชาวะตุอิซซุมันตะชาวะตุซิลลุมันตะชา บิยดิกัลค็อยร อินนะกะอะลากุลิชัยอินกอดีร ตูลิยุลไลลฟินนะฮารวะตูลิยุนนะฮารฟิลไลล วะตุคริยุลฮัยยมินัลมัยยิต วะตุคริยุลมัยยิตมินัลฮัย แล้วอัลลอฮ์ก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง วะตัรซุกุ มันตะชาบิฆอยริฮิซาบ เราดู อัลลอฮ์บอกว่ากุลิลลาฮุมมะจงประกาศว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ มาลิกัลมุลพระองค์เป็นพระผู้ทรงมีอำนาจเหนืออำนาจทั้งปวง อำนาจทั้งหลาย ที่มนุษย์มี ที่สิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีอัลลอฮ์เหนือนั้น อำนาจที่ดวงอาทิตย์มันโคจรอยู่ อัลลอฮ์สั่งให้มันโคจร อัลลอฮ์สั่ง ให้มันขึ้นทางตะวันขึ้น วันปกติ นะ ดุนยาปกติ พอวันกิยามะห์ อัลลอฮ์สั่งให้ดวงอาทิตย์ ขึ้นทางตะวันตกมันขึ้นทางนั้นครับ มันขึ้นทางนั้น เพราะฉะนั้น อำนาจทั้งมวลไม่มีใครที่จะทรงกำหนดไม่มีใครที่มันจะกำหนดได้นอกพระผู้ทรงกำหนดแต่เพียงองค์เดียวเท่านั้น มาลิกันมุล ตุตินมุลกมันตะชะพระองค์จะมอบอำนาจของพระองค์ให้กับใครคนใดก็ได้ที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ วะตันซิอุลมุลกมิมมันตะชะเอาอำนาจออกจากใครถอดถอนออกจากใครก็ได้ มนุษย์บางคนบนหน้าดุนยายิ่งใหญ่ แต่พอใกล้ตาย ขอโทษนะครับเหมือนสุนัขตัวหนึ่ง ถ้าหากว่ายึดมั่นถือมั่นอัลลอฮ์จะไม่ให้มุมินตกต่ำท่านเข้าใจตรงนี้ไหม เขามีอำนาจบนหน้าดุนยาถ้าเป็นมุมินเขาจากโลกนี้ไปในสภาพที่เขายิ่งใหญ่ ในสภาพที่เขายิ่งใหญ่ ท่านรู้จักบรรดานบีบรรดารอซูลใช่ไหม ท่านรู้จักบรรดาซอฮาบะห์ใช่ไหม เขาจากไปในสภาพที่ยิ่งใหญ่